มาขึ้นรถหกล้อ
จะขอ ยืนยัน สัญญา ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ไปด้วยกัน
พระเอกมาใหม่จากเพชรบุรีเลย
จะรี บ กลับมา หาใหม่ รักนี้จริงจังตั้งใจ ขอสัญญาไว้ ดังว่า
ไม่ฟังคำพูด ของชาย
คนลุก
มา อภิปราย ลมปาก
เสียงหวานมาก
เขาพูดได้ แต่ต่อยหนัก
สเปคกูเลย
กระหม่อมฉันจะรีบกลับมาพระเจ้าค่ะ
กูต้องได้เชื่อกู
ยังต้องคิดหนักหน่อยนะ
กุ้งไม่ต้องหาโจ๊กใครถ้ามึงได้คนนี้กูเป็นน้องเขย
รักสดจะดาวเจ้า
เดินทางปลอดภัยนะ
ดอกดิน
พระเจ้าค่ะองค์หญิง
ได้ พบ ชมชิน ยอดชู หัวใจ แทบคลั่ง อยากเคียงคู่ ถ้าเกิด แล้วอยู่กับเขา
จะขอเป็นผู้ อยู่ รักใคร จะ ไม่ได้ หน้า นี้ รักสดใส ใจ ทั้งสี่ มอบให้ ที่ นี้ จริงนะ
ความรักจริงจัง ตั้งใจ พี่ จะ รีบมา
กูยังไม่ได้ร้องเลย
กลับมา
ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะ
ขอกำลังใจส่งให้กระหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
โชคดี
เดี๋ยวเจอกันนะกระหม่อมฉันจะรีบกลับมา
ได้จ้ะ รีบกลับมาเร็วๆนะ
เชิญเสด็จองค์หญิง
รับปากต่อองค์สุริชัยราชา
เดี๋ยวมาลูกหญิง บ๊ายบายจ้า
เฮ้ยพวกเรากำลังใจดีขึ้นแล้วอ่ะ กำลังใจดีขึ้นรับรองว่าเราต้องได้อย่างที่พระองค์ท่านปรารถนาแน่นอนเร่งเดินทางดีกว่า
เฮ้ย พวกแกเนี่ย น้อยๆหน่อยเรื่องเจ้าชู้เนี่ย
ไปเว้ย
มันมีสองคู่เดี๋ยวไว้เรื่องหน้า
จะเดินทางไปนำรัตนราชามารักษาดวงตาขององค์สุริ